นักเรียนมาแล้วเหรอคะ
นักเรียนมาแล้วค่ะ
เชิญเข้าห้องได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวจะมาเช็คชื่อก่อนนะคะ นั่งประจำที่เลยค่ะ อ่า สวัสดี teacher ยัง
สวัสดีค่ะ
ค่ะ หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่อเด็กหญิงนักดาไฟ
พูดดังๆหน่อยค่ะ teacher ไม่ได้ยิน
ดาวิง
อะไรนะคะ
ต้นน้ำทุกค่ะ
ชื่อน้องน้ำซุปเหรอคะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว teacher แม่จะเช็คชื่อก่อนนะคะ เด็กหญิงนรดา มาไหมคะ
มาค่ะ
อืมน้องกะทิมาไหมคะ น้องกะทิมาไหมคะ เพื่อนมาไหมลูก
ยังไม่มา
หรือไม่มา น้องมะลิมาไหมคะ น้องมะลิมายัง น้องข้าวตูมาหรือยัง น้องออมสินมาหรือยัง น้องจูเนียร์มาหรือยัง น้องเคนมาหรือยัง น้องเอยมาหรือยัง น้องออมตังมาหรือยัง น้องอะไรอีกคะ น้องพิพัฒน์เอี่ยมโหมดมาหรือยัง น้องนาทีมาหรือยัง ยังไม่มาเลยเหรอทำไมห้องเรียนนี้มีน้องน้ำซุปมาคนเดียวอะ แล้วน้องน้ำซุปมาหรือยัง
มาแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้เรียนวิชาอะไรคะ วิชา drawing นะคะ วันนี้เราจะมาระบายสีอะไรคะ นี่รูปอะไรคะ
ไอติม
รูปไอศครีม
ไอศครีม
สะกดให้แม่ฟังหน่อยค่ะ spelling สะกดให้แม่ฟังหน่อย สะกดให้ฟังหน่อยค่ะ ตัวอะไรบ้างคะ
I
อ่าฮะ
C E C R E A M
ไอ
ไอศครีม
โอเค อ่า ระบายสีเลยค่ะ ระบายให้เหมือนภาพตัวอย่างนะคะ
ไอศครีมยกสีฟ้าเหรอคะ
No ให้เหมือนในนี้ค่ะ ตัวอย่างมีสีอะไรบ้าง เชอร์รี่สีอะไรคะ
เชอรี่สีแดง
แดง แดงภาษาอังกฤษว่า อะไรนะคะ
แดงภาษาอังกฤษ
แล้วน้ำซุปกำลังระบายสีอะไรอยู่คะ
สีชมพู
ภาษาอังกฤษว่า
พิง
pink แล้วหนูใส่เสื้อสีอะไร
สีชมพู
ภาษาอังกฤษว่า
พิง
ลายอะไรคะ
ลายกระต่าย
กระต่ายภาษาอังกฤษว่า
เล็บ
อ่าฮะ แล้วหนูสะพายอะไรคะ
รถไฟกระเป๋า
กระเป๋าภาษาอังกฤษว่า
แบะ
โอเค นักเรียนกลับบ้านแล้วเหรอคะ ฮะ กลับบ้านแล้วเหรอคะนักเรียน
แล้ว
กลับแล้วค่ะ เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
บายบาย